และร้านเด็ดประเทศไทยวันนี้นะครับ เราก็อยู่ในย่านที่เรียกว่าเป็นย่านชิคๆก็ว่าได้
อ่าคืออะไรฮะ
เพราะว่าถ้าเรามาส่องแถวนี้เนี่ยเราก็จะเห็นวิวสวยๆงามๆกัน นั่นก็คือย่านแถวๆมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต
สวยๆงามๆสวยๆงามๆนี่คือวิว
อาหารเอ้ยอาหารดี
ถูกต้อง
ไม่แต่วันนี้ค่ะผู้หญิงหนูเป็นผู้หญิงใช่ไหมหนูก็ต้องมาคู่กับของหวานวันนี้อยากกินของหวานค่ะพี่บอย
ใช่ อ่า ทำไมไม่กินน้ำตาลอยู่บ้านนะคะจะได้จบๆไป
เออกินมากระวังดุนะ
ทำไมอ่ะ
คนไม่ใช่หมา อ๋อหนูอยากกินขนมหวานใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะงั้นจัดให้เอาใจน้องนุ่น เราอยู่ที่นี่นะฮะ Seven Day Cafe นั่นเองนะครับร้านนี้มีขนมน่ากินน่ากินเยอะมาก เดี๋ยวเอาใจน้องนุ่นนะ
ได้ค่ะ
เชิญน้องนุ่นครับ
เย้
ร้าน Seven Days Cafe อยู่ที่ย่านประชาชื่น ถ้ามาจากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ให้ตรงมาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าซอยประชาชื่น สิบสอง ตรงมาอีก หนึ่งร้อย เมตร ร้านจะอยู่ซ้ายมือค่ะ
ไปเลยน้องนุ่นไม่ต้องมา
โอ้ยไปด้วยไปด้วยไปด้วย
โอ้โหบรรยากาศ
โอ้ย
เป็นแบบชิคๆจริง ๆ ด้วยอ่ะน้องนุ่นเห็นป่ะ
โอ้ร้านแอร์ก็เย็นสบาย
นี่วันนี้เรานัดกับพี่เจ้าของร้านไว้
ครับผม
ในน้ำมี
แมว
ในน้ำมีปลา
เออเจ้าของร้านก็ชื่อปลา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะฮะโอ้โหร้านบรรยากาศน่ารักมากจริง ๆ แล้วแบบสไตล์แต่งแบบนี้เขาเรียกว่าสไตล์อะไรอ่ะ
เป็นอารมณ์แบบประมาณเหมือนอยู่บ้านให้ความเป็นกันเองอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีสองชั้นค่ะ ก็มีชั้นล่างแล้วก็มีชั้นสองที่เป็นห้องเบเกอรี่แล้วก็มีโซน outdoor ด้วยอะค่ะ อยู่ข้างบน
บรรยากาศร้านโอเคนะครับจัดร้านได้สวยมากบรรยากาศดูไปกันเอง พนักงานดูไปกันเองครับ อารมณ์เหมือนอยู่บ้านคล้ายๆกันเลยครับ
มันรู้สึกเหมือนว่า private ดีแล้วการดีไซน์เขาการทำทุกอย่างของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบที่รองช้อนผ้าหรือการเสิร์ฟช้อนของเขากับที่รองแก้วน้ำเนี่ยมันดูแบบน่ารักดีอะ
ส่วนใหญ่ที่มาสั่งนี่คือจะสั่งเมนูไหนอะคะ
ก็จะมีเป็นอ่า caramel bomb นะคะ แล้วก็ queen bee ค่ะ
อืมผมเห็นอีกอันนึงอ่ะ
พวกเค้กด้วยค่ะ
เนี่ยผมเห็นอันเนี้ย
โอ้ดึงมาเลย
อะไรอะ
นี่มัน must try
แมง mango
ชีส
cheese pie
ตัวนี้ก็จะเป็น special menu อะค่ะ จะมีเฉพาะช่วงนี้อะค่ะเป็น
อ๋อช่วง
อ๋อช่วงนี้
ช่วง
ที่แบบว่า
เป็นช่วงมะม่วงทำไมแบบชื่อชื่อชื่อเมนูแต่ละเมนูค่ะ
ฤดูร้อน
อย่างเนี้ย Queen Bee คือคือมัน
Queen Bee อันนี้นะคะก็คือเหมือนเป็น signature ของทางร้านเลย แล้วก็เลยจะตั้งชื่อเป็นเหมือนนางเอกของทางร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ต้องมาลองชิมแล้วแหละว่าจะอร่อยหรือเปล่านะฮะ
ต้องลองชิม
งั้นเอาสามเมนูนะ
โอเค ค่ะ
ได้ค่ะเป็น
Caramel Bomb Queen Bee แล้วก็ Mango Cheese
caramel bomb ก็ mango cheese pie
โอ
Tart Cheese
นะคะ
เค
Pie โอเค งั้นเดี๋ยวไปรอที่โต๊ะ
ค่ะ โต๊ะ
อ่าเมนูพิเศษจะเป็น mango cheese pie อะค่ะ จะเป็นเมนู special เมนูเฉพาะช่วงนี้อะค่ะ เพราะว่าเป็นฤดูร้อนเป็นหน้ามะม่วง
ค่ะ
Mango Cheese Pie นี่นะฮะ หน้าตาสวยงามมากเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ใช้มะม่วงสดนะฮะ
อ่า
top มาบนชีสพายนะฮะ
ครับผม
ดมไหมดมไหม
ลองลองเอาตามสูตร
คือเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ
พี่ต้องดมทุกอันเลยเหรอ
พี่ชอบดมอ่ะ ไม่รู้เป็นอะไร
ลองดมลองดมก่อนสูตรพี่บอย
เป็นไงคะ
ก็มีกลิ่นมะม่วง
ถูกค่ะ ถ้ามันมีกลิ่นส้มเนี่ยค่ะแปลก
แหม เออ
สวยงาม เอ้ย ถ่ายรูปก่อนดีกว่า
ค่ะ
ได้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 
เดี๋ยวพี่ถ่ายเอง
ได้
แล้วก็เดี๋ยวเราจะแฮชแท็กไปที่
อ่า
เฟซบุ๊ค ร้านเด็ดประเทศไทย
ถั่วต้วน
ค่ะ
อุ้ยสวยงามมากอ่ะอ่ะเด็กๆลองกันดีกว่า
ครับ ครับ
ค่ะ นี่
คนละคำเดี๋ยวอันนี้ของพี่ให้พี่ประเดิม
ไปพี่เปิดเลย
ให้พี่ประเดิมก่อน
ขอให้พี่ได้ประเดิมได้เป็นแบบ
อยากจะรู้ว่าริ้นพี่บอยเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ได้เลย
เป็นไงพี่
เฮ้ย ตัวตัวชีสเขาอะ
ครับ
อือหือ
เออเป็นยังไงบ้างพี่ผมอยากรู้รสชาติ
มันหอมชีส แล้วก็มันเป็นเมนูที่ไม่หวานเลย
อืม
ไม่หวานเลยมีความมันๆของชีสบวกกับไอตัวพายข้างล่าง
เนี่ยนะ
ที่มันแบบกรุบๆเล็กๆแล้วก็หวานนี่ได้หวานจากมะม่วง
ไม่หวานได้ไงผมนึกว่าหวานนะเนี่ย อืม
อือหือ
ความพิเศษของตัวชีสชีสเค้ก mango cheese pie นี้ก็คือแบบมันจะเข้มข้นแล้วก็แบบเบานุ่มทานคู่กับข้างล่างจะเป็นฐานแครกเกอร์ก็จะแบบกรุบกรอบอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ทานคู่กับตัวมะม่วงอะค่ะมะม่วงก็จะมีความเย็นหวานเปรี้ยวผสมกันไปมันก็จะแบบกลมกล่อมพอดี
ไม่น่าเชื่อนุ่นลองดูลองดู
นี่อันนี้คือกินพร้อมกันเลยสามอันนะมะม่วงชีสแล้วก็ตัวพาย
พร้อมกันเลยต้องกินพร้อมมะม่วงด้วยนะ มันถึงจะได้รับรับรู้รส ใช่ไหม
อร่อย
อืม
เขาเขาใช้วัตถุดิบดีจริงๆด้วยคือชีสตัวนี้น่าจะ
ดีมันแบบ
ครับ
เป็นชีสที่ดีเลยแหละเนาะอร่อยเนาะ
มันแบบมันไม่ได้แบบคือบางร้านมันแบบหวานนำแล้วแบบ
ถูกต้อง
กลายเป็นแบบเลี่ยนอันนี้มันไม่ได้หวานมาก
แต่ตัวนี้นะตัวชีสที่ทานกันไปเนี่ยไม่มีรสชาติหวานเลย
อ่าใช
แต่มันได้ความหวานจากมะม่วงอ่ะ
่ อ่า
ผมบางทีจะมาทำงานแถวนี้เสร็จแล้วก็ตอนแรกคือมากินก็ไม่รู้ว่าร้านอะไรพอมากินแล้วคือถูกใจในรสชาติก็อย่างเช่นกาแฟจะมาก็จะสั่งพวกอเมริกาโน่กินอ่าคือจะได้กลิ่นกาแฟที่หอม
ก็อาทิตย์สองครั้งอาทิตย์เว้นอาทิตย์ประมาณเนี้ยถ้ามีเรียนก็มาชอบค่ะชอบชอบมานั่งนั่งคนเดียวอะไรเงี้ยบางทีมานั่งอ่านหนังสือก่อนสอบ
Caramel Bomb ของเราก็เป็นเหมือนช็อกโกแลตลาวาค่ะแต่ว่าข้างในก็คือจะมีตัวคาราเมลแบบผสมอยู่ด้วยก็จะให้ความหวานแล้วก็ความขมของดาร์กช็อกโกแลตด้วยอะค่ะ
ว้าว
เฮ้ย
นุ่นนุ่นต้องทำอย่างนี้ลูก
เออแบบ
จริงเหรอ พี่เนี่ย
อ่ะ
อ่ะแบบฮอกไกโดอ่ะ
นี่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 
โอ้ยโอ้ยพี่พี่เลยเลยเลยนี่นี่นี่อย่างนี้ไง ตรงนี้ใช่ปะ
เออ โอ้
โอ้โห
ยสกอยเลยอุ้ย
อุ้ยนี่มันจะมีแบบเหมือนเป็นคาราเมล
เป็นเป็นคาราเมลหรือว่าช็อกโกแลตอย่างเดียวเหรอ
มีทั้งคาราเมลและช็อกโกแลตอ่ะ
น่าจะเป็นคาราเมลฮะ
เขาเป็นคาราเมลลองลอง
มันต้อง มันต้องกินกับพร้อมกันหลายๆอย่าง
โอเค มันจะมีวิปครีมมีแอปเปิลมีไอศครีมวานิลาก็มีนี้
เออ
แล้วกินค่อยๆทีละอย่างไหม
มัน
ทีละอย่างทีละ
อ๋อเห
จริงเหรออ่า
อย่าง
รอ
นี่นะ อืม
อืมอืม
อืม
อืม
เฮ้ยอร่อย
คืออะไร อืมขอลองบ้างนะจ๊ะคารามอมเบล
อือหือ
คาราเมลบอม
อันเนี้ยอ่ะลองตัวนี้ดู Queen Bee
ควีนบี
อืม
ตัว Queen Bee นะคะก็จะเป็น hot fudge ช็อกโกแลตนะคะก็จะเป็นเหมือนบราวนี่เสิร์ฟร้อนแต่ว่าจะมีลูกเล่นก็คือแบบทานคู่กับ crumble แล้วก็มัชเมลโล่ค่ะเพิ่มแบบ texture ความแบบหนึบแล้วก็แบบกรุบกรอบอะไรอย่างงี้มากยิ่งขึ้นนะคะ
ให้พี่บอยเชิญก่อน
อืม
ยินดีฮะ
อืมเฮ้ยน่ากินมากอ่ะ
อืม
โอ
อืมอย่าลืมไอติมด้วยไอติ้มไอติม
มันแป้งตัวเดียวกันหรือเปล่าเนาะ นู้ดีดีมันมีความอะไรนะเมลเมล
เมลเมล
อืม
อืม
เอ้ยมันเข้ากันจริงๆด้วย
จริงปะเนี่ยเมลเมล
แล้วเป็นยังไงบ้างคะวันนี้พามาร้านอาหารของหวาน
เออ สุดยอดชอบมากบอกได้เลยว่า ขนมหวานที่เนี่ยเขามีเอกลักษณ์ของตัวเองเนี่ยนะ
อืม
วัตถุดิบดีบรรยากาศร้านดีอาหารอร่อยขนมอร่อยเครื่องดื่มอร่อยแบบนี้
อืม ค่ะ อ่า
ร้านนี้เป็น
ร้านเด็ดประเทศไทยครับผม
สุดยอด
ร้านเปิดทุกวัน สิบโมงครึ่งถึงสามทุ่ม สามารถจอดรถได้หน้าร้านนะคะ ถ้าบอกว่าชมมาจากรายการร้านเด็ดประเทศไทย ทางร้านจะลดให้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
นี่เป็นไงพี่บอย
ครับ
เด็กมอธุรกิจบัณฑิตแจ่มหรือเปล่า
ขนหน้าอกลืมเลย
<laughs> เอางี้ เนี่ยเดินมาจากมอธุรกิจบัณฑิตนิดหน่อยเราจะมาเจอร้านตกใจ
ร้านอะไรคะ
อะไร
เงอ
อ๋อ
ลูกชิ้นปลา
เขาโง่เฉยๆ
เอาเหรอ
เออ
เขาไม่ใช่โอ้
ผมว่าลองเดาแล้วนี่น่าจะคือสาขาที่ห้า
ทำไมอ่ะ
ทำไมคะ
เอ้าผมคนจีนผมนับได้เจ๊กหนอซาสี่โง่
อันนี้จีนเหรอ
เออ
โง่ร้านที่ห้าโง่ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นปลาห้าชิ้น
เออ
เดี๋ยวก่อน พูดเยอะ
จะ
เดี๋ยวไปถามเจ้าของร้าน
ค่ะ
เอา
เราพูดเยอะ
ผมมีความรู้ เออ
โง่ลูกชิ้นปลา อยู่ที่ย่านประชาชื่น ถ้ามาจากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ให้ขับรถมาบนถนนประชาชื่น ประมาณ ห้าสิบ เมตร แล้วเลี้ยวขวา ตรงมาประมาณ หนึ่งร้อย เมตร ร้านจะอยู่ขวามือค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้น้องด่าเขามั่วๆอยู่หน้าร้านว่าโง่คือห้า
ค่ะ
ครับถูกต้องครับ
ฮะ
เอาขึ้นไป
ขึ้นมาอะไรล่ะไม่ใช่ฟ้าแลบไอ้บ้า
ตัวร้านนี้เพิ่งเปิดมาไม่นานฮะสองเดือนเปิดที่สาขาอื่นๆเนี่ยทั้งหมดสิบห้าปีแล้วครับ
อ่ะสั่งอะไรดีเฮียเฮียอยากจะแนะนำให้ทานอะไรดีฮะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจัดให้เลยแล้วกันครับผม
จัดมาดีกว่าจัดมาดีกว่าฮะ
อ๋อโอเคค่ะ
ครับผม ก็เราจะมีหลักๆมีอยู่สองส่วนก็คือส่วนของก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเราก็จะมีน้ำใสต้มยำเย็นตาโฟแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเป็นอาหารจานด่วนเราก็จะมีข้าวผัดรถไฟกะเพราหมูหมักแล้วก็มีหมูผัดพริกหวานอะไรพวกนี้
นี่ลูกชิ้นปลาทำมาจากปลา
ใส่น้ำอันนี้น้ำจิ้มเลยครับ
ไอ้นี่ลูกชิ้นกุ้ง
อันนี้น้ำจิ้มกุ้งจิ้มจุ้งก่อน
อ๋อ
หนูแย่งลูกชิ้นกุ้งของ
เอาเชิญได้หมด
หนูชอบกินลูกชิ้นกุ้ง
อ๋อหนูชอบกินอ่ะหนูนะพี่ให้หนูเนาะ
นี่พี่บอย
ว้าขอบคุณ
ฮะ
เนี่ยลูกชิ้นปลาก็ทำมาจากปลาถูกไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ตะเกียบก็ทำมาจากปลา
ทำไมอ่ะ
เอ้ามันมีครีบเลย
ลูกชิ้นปลาเนี่ยเราทำเองเราทำมาตั้งแต่แรกรวมลวกเนี่ยมันจะเป็นเมนูที่รวมลูกชิ้นทุกอย่างของทางร้านลูกชิ้นของเรามีอะไรบ้างก็คือเรามีลูกชิ้นปลากลมลูกชิ้นปลาลักบี้นะครับลูกชิ้นกุ้ง ปลาเส้นทอดปลาเส้นสาหร่ายห้าชนิดเนี่ยก็จะมารวมกันอยู่ในจานรวมลวก
เป็นไงคะ
เป็นไงครับ
อืม ลูกชิ้นแบบเด้งๆเลยอ่ะ
อื
อื
ม
ม
ถูกปรุงรสมาอย่างดีแล้วก็ จิ้มไปกับน้ำจิ้มที่แบบแซ่บมาก
น้ำจิ้มเราแซ่บมากจริงๆครับ
แซ่บมากจริง
เดี๋ยวผมขอลองจิ้มเยอะๆหน่อย
อ่ะพี่ดา
ๆเผ็ดนิดๆนะปลาย
ค่ะ
ไม่มีแป้งจริงเคี้ยวไปนี่แบบ
ๆอืม มันเด้งๆเลยเนาะ
เด้งๆเลยแบบ
เด้งมากค่ะ แล้วก็หนึบๆ แต่ก็ไม่เหมือนทางร้านอื่น ทางร้านอื่นจะรู้สึกว่ามันเป็นแป้งๆหน่อยนะคะอันนี้รู้สึกว่าเป็นเนื้อปลา บ่อยค่ะ มาประจำมาอย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งเลยค่ะ สั่งข้าวผัดรถไฟแล้วก็พวกบะหมี่ต้มยำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นเย็นตาโฟอร่อยค่ะ
มาที่ข้าวผัดรสด่วนบ้างดีกว่าอันนี้
ข้าวผัดรถไฟ
รถไฟ
เออรถไฟ
ไม่ใช่หนอน
ดี
นะฮะอันนี้คือ
ซอสเย็นตาโฟ
ค่ะ
ข้าวผัดรถไฟเนี่ยจริงๆแล้วดั้งเดิมก็คือที่ชาวบ้านชาวบ้านเราก็เรียกกันว่าข้าวผัดซอสแดงนะฮะเขาก็จะเลียนแบบมาจากข้าวผัดที่ผัดตู้เสบียงรถไฟสมัยก่อนเขาก็เรียกว่าเป็นข้าวผัดรถไฟ
เฮ้ย
โดยไม่ใส่ไม่ใส่เต้าหู้ยี้
ไม่เคยเจออ่ะ
นี่ไม่อะไรกันเต้าหู้ยี้
เออ
นี่เอาเฟรนช์ฟรายมาจิ้มกับซอสนี่ยังอร่อยเลยนะ
ได้เหมือนกันนะก็ได้เหมือนกันนะเป็นข้าวผัดหมู
เออ ทำเป็นเล่นนะ
ครับ
แล้วก็ใส่ซอสตัวเย็นตาโฟเข้าไป
เออ
แล้วเวลาอันนี้คือต้องราดซอสลงไปไหมคะหรือว่าเราทำอ๋อ
ไม่ต้องแล้วฮะแต่ทีนี้ว่าน้องเนี่ยเขาเขาจะทำเผื่อมาให้ว่าลูกค้าบางท่านที่
อยากได้
ชอบ
อืม
อีก
อร่อยจริงๆอ่ะ
เป็นเมนูง่ายๆที่ทานลงไปแล้ว
อืม อืม
โดนตลาดมาก อร่อยมาก
ใช่อะดิ
คืองงมากกับข้าวผัดรถไฟเพราะว่า มีความรู้สึกว่ามันเป็นเมนูธรรมดาธรรมดาแต่พอกินเข้าไปแล้วมันแบบ
ไม่ธรรมดา
มันมีความหอมอ่ะ ใช่ป่ะหอมผัดมาแล้วแบบผัดแบบแห้งๆมา สุดยอดสุดยอดมากอร่อยมาก
ชอบผัดรถไฟ
มามาที่อันสุดท้าย เป็น เส้นปลาต้มยำนะฮะก็คือใช้ ลูกชิ้นปลาในร้านนี่แหละนะฮะมาทำแต่ก็จะมีรสชาติต้มยำนิดนึง อุ้ย ดูสีอะอย่างแซ่บอ่ะ น้องๆดูดิ
ให้ลุงบอยเปิดก่อนเลย
อุ้ย
ลุงเลยเหรอ
นี่
เลย
อุ้ย
นี่คือจากปลาแท้
ๆครับผม
เดี๋ยวผมขอลองเส้นก่อนละกันอันนี้ก็ใช้ปลาล้วนร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
ใช่ครับ
จะดีเหรอคะ
ฮะใช้เส้นดีนะฮะบางทีเราก็ต้องใช้เส้น
เออใช้ความสามารถดีกว่าพี่
ตักตักเองนะ อ่านี่ฮะ
อ่าอ่าแบ่งแบ่งไป
นี่ผมมีผู้หญิงตักให้เหมือนกัน
อืม อย่าลืมนะสองร้อย
โอ้โห
อืม
เป็นไงคะ
อืม วิธีการปรุงของลูกชิ้นปลากับปลาเส้นไม่เหมือนกันนะเหมือนไหมรสชาติจะไม่
รสชาติจะคือแต่แต่แต่ละมันจะใช่ฮะตัวเส้นปลาจะจืดกว่าหน่อยเพราะว่ามันจะคล้ายๆว่าเราใช้เป็นลักษณะของ
เหมือนเส้น
ใช้เป็นเส้นแทนเส้นก๋วยเตี๋ยว
เพราะว่ามันต้องมีรสชาติของการปรุงรสเข้ามาอยู่แล้ว
ใช่ครับถ้าเกิดว่ามันจะไปเค็มหรือไปหวานอะไรเนี่ยพอมันไปโดนเครื่องปรุงอีกรสชาติมันก็จะ
เปลี่ยนไป
เพี้ยนไป
อ่า
โอ้ยมัน
ตัวเส้นปลาต้มยำถ้าในในน้ำปรุงนะเอาเป็นว่าน้ำปรุงเนี่ยคำว่าน้ำปรุงต้มยำของเราเนี่ยเราจะใส่ก็คือจะเรียกว่าน้ำยำเป็นสูตรโบราณต้มยำของทางร้านไม่ได้ใช้พริกป่นจะใช้น้ำน้ำพริกเผาซึ่งน้ำพริกเผาเนี่ยเราก็ทำเองผัดเองนะครับ
ทุกอย่างเนี่ยรวมกัน นี่คือร้านเด็ดประเทศไทย
ใช่เลย
ร้านเด็ดประเทศไทยครับเฮีย
ขอบคุณครับ
ลองมาชิมดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นร้านเด็ดประเทศไทยเหมือนที่เราบอกหรือเปล่า
ค่ะ
เลยมอธุรกิจบัณฑิตมาตีดเดียว
อืม
ร้านเปิดเวลา เก้าโมงเช้าถึง สองทุ่ม สามารถจอดรถได้หน้าร้านนะคะ ที่ร้านมีอีกหลายเมนูให้เลือกค่ะ
เออวันนี้แปลกนะเราเริ่มต้นจากขนมหวานก่อน
อืมแล้วค่อยมาของคาว
ครับ
เออก็ดีเหมือนกันแก้เลี่ยนไปเหมือนกัน
เอาแก้เลี่ยนโอ้โหแบบเผ็ดตัดหวานไง
อ่า
ใช่เพราะว่าวันหนึ่งเราไปทานอาหารกันเยอะไงใช่ไหมเพื่อที่จะแบบสรรหาอาหารอร่อยๆให้ท่านผู้ชมเนี่ย
อ่า ถูกต้อง
ค่ะ
ได้ได้ดูกัน
อืม
ครับ
นะฮะ Seven Day วันนี้
แต่ แต่วันนี้ Seven Day แบบหนูว่ามันน่าจะถูกใจแบบหลายๆคนเลยและยิ่งอยู่ใกล้มหาลัยด้วยเนี่ยคือคนวัยๆหนูน่าจะแบบเออเลิกเรียนเฮ้ยแกไปกินของหวาน
อืม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแก เฮ้ยไปด้วยกันก็ได้เว้ย
เฮ้ย
<laughs> ร้านนี้เป็นยังไงคะ
สุดยอดมาก
ค่ะ
ลูกชิ้นปลาถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านลูกชิ้นปลาที่ต้องลองมากินสำหรับคนที่ชอบรสชาติแบบแบบ
อืม
healthy หน่อย
ใช่
ครับ
แล้วก็ชอบแบบเหมือนจีนๆหน่อยลูกชิ้นปลาต้องแบบคนจีนทำอะไรอย่างนี้เนาะยังไงฝาก
อืม
เฟซบุ๊ค ของรายการร้านเด็ดประเทศไทยด้วยแล้วกันไปดูในแฟนเพจแล้วกันว่าแต่ละร้านมันอยู่ตรงไหน
ครับ อ่า
มีเมนูอะไรน่าทานบ้าง
ถูกต้อง
ค่ะ
มีเยอะมากนะตั้งแต่เราเริ่มรายการมาจนถึงตอน
ครับ
อืม
นี้เนี่ยเรามี list เมนูให้ท่านผู้ชมได้เลือกโดยที่แบบว่าจิ้มเอาได้เลยอยากไปทานร้านไหนลองไปทานเลย
อ่า ค่ะ
อยู่ในนั้นเพจแฟนเพจร้านเด็ดประเทศไทย
เออ คืออยู่ในเพจไปได้ทุกร้านเพราะเราคัดมาแล้ว
อ่า อ่า
ถูกต้อง
เข้าไปกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะ
ครับเจอกันใหม่นะ
ค่
ครับผม
ครับ
ะ
พรุ่งนี้ร้านเด็ดประเทศไทยจะพาคุณไปอร่อยกับ
ความจริงก็เหมือนซุปกระดูกราเมง
อ่าญี่ปุ่นใช่เลยน้ำขาวๆ อืมอร่อยจริง
อร่อยครับ
เขามาเป็นแบบเนี้ย
มันเป็นกลมๆอ่ะ
คือก็ทำเป็นลูกๆเออเป็นคำคำ
อืมเป็นคำคำ
โอ้โห ชอบมากเลย เฮ้ย เห็นเหมือนกันใช่ป่ะ
ใช่เขาเอาไปทำน้ำแข็งครับ
ดู